ว้าวนี่
นี่มันมันปู
ลอง
เดี๋ยวเหลิงเดี๋ยวเหลิง
แท้นะ
นี่ลองดูนะเพิ่มหอม
เทได้ไหมพี่เทนี่ได้ไหม
เพิ่มหอมเพิ่มพริก
เอาเพิ่มหอม
เฮ้ย
ไอ้ โอ้โหมือสั่นนะ
แหมรู้สึกว่ามันปูนี้มันดีเหลือเกิน
ขอหอมขอหอม
ไอ้
ตั้งอ่องให้ร้อนๆเลยนี่มีลูกค้าพิเศษนะเขาสั่งไว้นะเดี๋ยวเราไปให้เขากินกัน ไปอุ้ยได้ที่แล้วได้ที่แล้วไป เลย ไปส่งลูกค้ากันเร็วไปมา ถึงแล้วลูกค้าเราสั่งนี่น้ำพริกป้าแว่นไปส่งลูกค้ากัน สวัสดีครับมาส่งครับ
อะไรคะให้ฟรีเหรอคะ
มาส่งสั่งออกมีคนสั่งออกให้มาส่งที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงเหรอใครคะใครสั่งคะ
มี
นี่ร้านอะไรเนี่ย
ร้านน้ำพริกป้าแว่น
น้ำพริก ป้าแว่นใช่แล้วครับใช่แล้วครับหมายได้แล้ว
ไอ้คนหล่อๆหน้าตาดีๆนะที่สั่งนะ
ใช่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 เดี๋ยววันนี้มีลองมีเครื่องเคียงมีน้ำจิ้ม
โอ้ย โอ้ดีมากเลยนะโอ้ยนี่อร่อยมากค่ะ
ใจเย็นนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไรอ่ะครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เคยกินไหม
ไม่เคยอะไรอ่ะ
พี่โอกินยัง
ยัง
นี่
อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
ใกล้ๆเข้ามาดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้ช้อน
เดี๋ยวพี่ต่ายฝากถือหน่อยนี่ผมให้กินนี้
คนอะไรอ่ะ
นี่ลองดูนี่ลองดูนี่
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยมัน
หล่อหล่อด้วยทำอะไรก็อร่อยด้วย
ว้าวนี่
นี่มันมันปู
ลอง
เดี๋ยวเหลิงเดี๋ยวเหลิง
แท้นะ
นี่ลองดูนะเพิ่มหอม
เทได้ไหมพี่เทนี่ได้ไหม
เพิ่มหอมเพิ่มพริก
เอาเพิ่มหอม
เฮ้ย
ไอ้ โอ้โหมือสั่นนะ
แหมรู้สึกว่ามันปูนี้มันดีเหลือเกิน
ขอหอมขอหอม
ไอ้
มีเอาผักมีผักตบไหมมี
เป็นไง
เป็นไงเพื่อนนี่แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้
ร้านเดียวกัน
ร้านนี้เขาส้มตำอร่อยเด็ดนะ
ใช่
อันนี้อะไรไม่อะไร
อันนี้อะไรครับ
ตำมะม่วง
มะม่วง
ตำ
ปูนา
มะม่วง
มะม่วง
นึ่ง
ปูใช่ไหม
มะม่วงปูนานึ่งค่ะ
ปูนานึ่งนะแล้วก็ใส่น้ำปูร้า
อ๋อ
อร่อยมากเลยนัว
คนที่ไม่ชอบกินน้ำปลาร้า มากินน้ำปูร้าแทนรับรอง อร่อยมาก
ไม่สำหรับ
นัว
นัว
เราอ่ะเราชอบความมัน
โอ้โหดูดิดูดิ
หมดแล้วอ่ะ
อืม
อาร์ตมันไหม
ฮะ
อาร์ตมันไหม
มันมาก
ปูหรืออาร์ต
พี่โอไม่เคยกินใช่ไหม
จกเลยจก จกไป
เออลองชิมโถ
ลองให้พี่โออะไรโอโฟเซน
โอโฟเซนครับผม
ลองพี่โอโฟเซนลองดูสิ
อร่อยมากอ่ะ จริงๆสีไม่พอนะ
ฮะ
สีไม่พอ
สีพอนะจ๊ะ
แถมแถม
มันอร่อยอร่อยนะครับ
ล้างหมดแล้วเหลือสี่อันสุดท้าย
อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
มันหอมจริง
น้ำพริกเอ้ย น้ำพริกป้าแว่นนี่ไง
ถูกร้านแล้วถูกร้าน
มาเจอน้ำพริกป้าแว่น หันมองเขาเรียกว่าอยู่หลังอยู่หน้าร้านป้าแว่นนะมองตรงไปเจอเลยร้าน อุไรฟาร์ม
ตรงไปเลยเจอกัน
ตรงไปอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอแอดนิดนึงได้ไหม
ยังไง
มันน่าจะเข้ากัน น้ำพริกนรกแมงดา สูตรป้าแว่นบายคุณษา กัน นั่น
เอาแล้ววะ
เกิดการผสมผสานแล้ว
แมงดากับปูนาอะไรจะชนะ
นี่
อ่องปูนา อืมเป็นไง
อืม เข้าไหม
อุ้ย
เข้านะ
ดี
อ่า มันปูเนี่ยมันไม่ได้มีความเผ็ดไงนะมันมีความมันๆใช่ไหมแต่น้ำพริกมีความเผ็ดนิดๆและกรอบใช่ไหม่
ใช
ต้องลองต้องลอง
เฮ้ยได้นะ
ได้เลยไหมต้อง
เดี๋ยวนะ
ได้เลย
ลองต้องลอง
เราก็ไม่ได้เกรงใจพี่ก็เลยเอานะ
อ่า
อย่างนี้เลยปาด
อืม
ปั๊บไม่
อ่า
สูงเข้าไปเลยสูงเข้าไปเลย
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
เอาทีทีที
โอ้เอ็นดู
นี่
เอ็น
ปาดป๊าบไป
นี่ อืมหืมอ้าว
อ้าว
ตักมั่งตักมั่ง
ต้องผัดกันถือ
อ๋อ
เออมันต้องผักกระถือผักกระถือ
เออต้องผัดกันถือ เออต้องผัดกันถือ
อย่างนี้ <coughs> จิ้มน้ำจิ้มรอไว้ก่อน
อ่า
อ่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดแล้วขอ
ฝาสุดท้ายแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นไง
ฟิน
เฮ้ย
จริงๆนะ กินอ่องปูนาที่เนี่ยนะ ต้องบอกว่าไม่เลี่ยนเลย
อืม
เคยไปกินที่อื่น เลี่ยนนะ
เลี่ยนนะ
มัน ไม่รู้เลยเหมือนเขาปรุงมาอีกทีอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ
ไปพี่
ไม่ตัก
ไม่ ได้เป็นรสชาติแบบธรรมชาติอ่ะ
ใส่น้ำนรกแมงดา
อ่าเนี่ย